แหมพูดถึงแบรนด์นันยางไม่น่ามีใครไม่รู้จักนะคะในบ้านเราสวัสดีเลยดีกว่าพี่จ๊าค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่จ๊าขารู้สึกไงบ้างอะที่แบบแพลใส่คู่นี้
<laughs> อันนี้ก็เรียกว่าชื่อว่านันยางชูก้านะครับ
ค่ะ
เมื่อประมาณสักปีที่แล้วเราก็ launch มาใหม่เลยในรอบ
อือฮึ
60 กว่าปี
ซึ่งแพรจะบอกว่าจริงๆเชือกที่เป็นสีๆอย่างเงี้ย แพรไม่ได้หามาเองนะนี่คือนันยางมีให้เลยซึ่ง
เรามีแถมให้ครับ
มันก็เลยเป็นภาพลักษณ์ใหม่ของนันยางนะคะพี่แจ๊คความยากหรือว่าความง่ายในการสานต่อแบรนด์ที่แบบโอ้โหดังมาตั้งแต่รุ่นพ่อ64ปีแล้ว
อือหืออือหือ ใช่แล้วปีนี้ก็เป็นครบรอบ
ค่ะ
64 ปี ตั้งแต่พศ
64ปี
2496
ก็คือพวกเรายังไม่เกิดแบบรุ่นคุณพ่อคุณแม่
นะครับอย่าง ครับอือหือ
ค่ะ ความยากของการยังทำให้แบรนด์ยังคงอยู่คืออะไรคะ
จริงๆก็ต้องบอกว่า รองเท้านันยางเองก็อาจจะไม่ได้ต่างจากน้ำดื่ม นะครับหรือน้ำอัดลมสีดำอะไรอย่างเงี้ยที่จริงๆแล้ว
อืม
Product เองมันก็เหมือนเดิม
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าเราต้องตกแต่งเราต้องเพิ่มเติมอะไรเข้าไปครองใจผู้บริโภคให้ได้เรื่อยๆนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเราขายรองเท้านักเรียนขายกลุ่มนักเรียนเนี่ยง่ายแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องอย่าลืมว่าเด็กม.6 ทุกปีก็จบไป นะครับแล้วเด็กใหม่ทุกคนก็เข้ามาเพราะฉะนั้นกลุ่มนักเรียนเป็นกลุ่มที่ dynamic มากเป็นกลุ่มที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเรายังอยู่เหมือนเดิมถึงแม้สินค้าเหมือนเดิมแต่การสื่อสารหรือการที่เข้าใจเด็กๆเนี่ยมันจะต้องทันสมัยตลอดเวลา
ค่ะ แสดงว่าความยากจริงๆก็คือการปรับการเข้าใจพวกเขาอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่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 
ความยากไปแล้วถ้าความง่ายอะคะการที่แบรนด์อยู่มา64ปีมันช่วยเรามากน้อยแค่ไหน
ต้องยอมรับว่าหลังจากที่เราเข้ามาทำตรงนี้นะครับ
ค่ะ
heritage หรือว่า ความมีชื่อเสียงของนันยางเนี่ยช่วยเราได้เยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอะไรก็จะรู้จักนันยางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นแบรนด์เก่าแล้วต่อเนื่องมาเนี่ยมันก็แค่ปรับอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็ทั้งยากทั้งง่ายนะสมมติว่าเป็นแชมป์แล้วแต่ไอ้รักษาแชมป์เนี่ยมันก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ อืม มันก็ยาก
มันก็ยากเหมือนกันนะครับแต่จุดดีอย่างหนึ่งคือว่าตลาดรองเท้านักเรียนหรือนักเรียนเนี่ย มีจำนวนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะฮะอาชีพนักเรียนในประเทศไทยมีอยู่ประมาณสัก 15 ล้านคน จาก 70 ล้านคนก็ประมาณสัก1ใน4 1ใน5 นะครับก็ค่อนข้างเยอะฮะก็แสดงว่าเดินมา5คนเอาหินโยนเข้าไปถ้าโดน1คนเนี่ยน่าจะเป็นนักเรียน
ซึ่งเยอะมาก นักเรียน
ใช่แล้ว
นั่นแหละคือลูกค้าเรา
นั่นก็เป็นกลุ่มเป้าหมายเรา
กลุ่มเป้าหมายของเราค่ะ
นะครับกลุ่มเป้าหมายของเรา มันมีจำนวนเยอะอันนี้ก็คือ ก็จะว่าง่ายก็ได้แต่ก็ยากด้วยนะครับเพราะว่าเด็กนักเรียนจบไปทุกปี
ค่ะ
มันก็ออกไปม.6 จบไป
แต่มันก็มีเด็กใหม่มา
ก็มีเด็กใหม่มาแต่ว่าเด็กม.6 ตอนนี้อายุ18นะครับแล้วก็เด็กใหม่มาอายุ7ขวบเพราะฉะนั้น18เขาเล่นอะไรกันอยู่มันก็จะโตไป7 ขวบตอนใหม่เขาก็ทำแบบใหม่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้เลยเราจะมาบอกว่า
เจ็ดอาจจะไม่เล่น ค่ะ
range ตรงนี้อายุ10ประมาณ12ปีตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 12 ปีเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงมันเพราะฉะนั้นมัน dynamic มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเราก็มาดูแล้วพวกถ้าดูตามเพศล่ะผู้ชายผู้หญิง
อ๋อมันมีเรื่องเพศอีกผู้ชายเยอะกว่าถูกไหม
อ่า ผู้ชายก็เยอะกว่าครับผู้ชายก็เยอะกว่าก็
ค่ะ
แล้วทำยังไงล่ะทำไม
ให้แบบผู้หญิงด้วย
ใช่แล้วก็ดูเอ๊ะทำไมผู้หญิงไม่ค่อยใส่นันยาง
เนี่ยแหละกำลังจะถามเกี่ยวไหมคะกับการที่เพิ่มเชือกรองเท้า
ครับ
ซึ่งจริงๆมันผิดกฎ แต่เราก็เลยนำเสนอเป็น2แบบให้ไปเลย
อ่า ถูกต้องถูกต้องครับมันก็คือ
ค่ะ
ออกมาเป็นชื่อว่านันยางชูก้า
อืม
ก็ถ้าเชือก สีขาวก็ใส่วันธรรมดาใส่วันพละได้แล้วถ้าอยากจะมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อยก็
อืม ก็เป็นวันหยุด
เป็นเชือกสีสีไปในวันหยุด
ก็เลยเป็นที่มาของการทำรองเท้าแบบนี้
อะไรแบบเนี้ย มันก็คือตอนที่มาเป็นนันยางชูก้า
ค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยคู่แข่งรองเท้านักเรียนทั้งหน้าเก่าทั้งหน้าใหม่เยอะเหลือเกิน บางทีก็ก๊อปของเราบ้างบางทีบอกว่าทำดีเพิ่มโน่นเพิ่มนี่เรามีความคิดต่อคู่แข่งยังไงบ้างเราจะปรับตามเขาไหม
อืม ค่ะ เออเอาคู่แข่งก่อนละกันคู่แข่งเราก็มองว่าเป็น
ค่ะ
ข้อดีนะครับที่ทำให้เราขยับตัวอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ อืม
เอาเรื่องเลียนแบบก่อนละกันเนอะเลียนแบบเราก็รู้สึกว่า จริงๆ ตอนเราเข้ามาทำแรกๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องมาทำเหมือนกันทำไมต้องมาอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่า
เลียนแบบฉัน
ถ้าของไม่ดีจริง นะครับถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยจะไม่เกิดการเลียนแบบเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มันมีมอตโต้อันหนึ่งเขาบอกว่าการเลียนแบบเนี่ยคือการชมที่จริงใจที่สุด
เขาก็ไม่ท
นะฮะคือการชื่นชม
ำอ๋อ
ว่าเหมือนแบบอ๋อแสดงว่าคุณเจ๋งเพราะฉะนั้นขอเลียนแบบ
งั้นร้านค้าเมืองไทยได้รับคำชมเยอะเหลือเกิน
นะฮะ ใช่ใช่ใช่จริงๆจริงๆท่านผู้ประกอบการหรือน้องๆที่ทำอะไรไปแล้วแล้วมีคนเลียนแบบนี่ต้องบอกว่า ต้องภูมิใจนะครับมองโลกในแง่ดีว่าภูมิใจว่าสินค้าเราเจ๋งจริง
ถ้าพูดถึงเรื่องการโฆษณา
อือฮึ
เรามี plan อะไรยังไงบ้าง เพราะว่าจริงๆนันยางคนรู้จักอยู่แล้ว แต่เราทำยังไง ให้สินค้าเนี่ยมันดูถึงใจพวกเขาอะค่ะ
อือฮึอือฮึจริงๆนันยางเองก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่เรียกว่ามีโฆษณามา support ค่อนข้างเยอะอาจจะเห็นกันน้อยนะครับแต่ว่าจริงๆเรามีทุกปีเลยนะ
ค่ะ เออ
ทุกปีแล้วก็เปลี่ยนใหม่ทุกปีถ้า
ค่ะ
ย้อนมาถึงตรงนู้นเนี่ยมันแบบอะไรเก่าตั้งแต่รุ่นพ่อ
อืม
ไม่ทันไหม
ใช่ใช่ทันทันทัน
มีเหยียบส้นมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
นันยางเขียวส้น
อะไรพวกนี้มันก็มาเรื่อยๆในช่วงเปิดเทอมก็จะไปเห็นเป็นกระแสอยู่ในช่วงนั้นขณะเดียวกันมาถึงนันยางชูก้าเองเนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆว่าเป็นสินค้าใหม่เนี่ยเราก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
คือเราวางแผนกันตั้งแต่ต้นนะฮะ คือพอมันพัฒนาสินค้าเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมาถึงว่าเอ้ยแล้วเราจะทำ สื่อสารการตลาดยังไงเราจะเข้าถึงกลุ่มเด็กผู้หญิงยังไงให้ถูกใจอีกตัวหนึ่งที่สำคัญคืองบประมาณเราก็มีไม่เยอะ
ค่ะ อืม
นะฮะงบประมาณเราก็มีเยอะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลือกว่าจะเอาไปตรงไหนที่ดีที่สุด
ค่ะ
ในช่วงนันยางชูก้าก็ต้องบอกว่า ออนไลน์เป็นสื่อหลักของเราเหมือนกันในช่วง ที่ launch นันยางชูก้านะครับก็เลยทำให้มันเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแล้วก็
ค่ะ
ตอบสนองได้ค่อนข้างดีครับ
ณวันนี้มองเป้าหมายของนันยางในรุ่นของพี่จักรต่อไปยังไงบ้าง
เราบอกตัวเองว่าเราเป็นรองเท้า functional shoes คือรองเท้าที่การใช้งาน
ค่ะ
นะครับมันจะมีรองเท้าตัวหนึ่งเรียกว่าแฟชั่น
อืมอืม
นะหลายคนก็บอกเฮ้ยทำไมเราไม่ทำ
แฟชั่นไปเลยไหมเราก็ specialize ตรงนี้
อะไรต่างๆนานาอะไรพวกนี้เนี่ย คือเราทำรองเท้าได้แต่ว่าเราก็ต้องบอกว่าจุดแข็งของเราคืออะไรเราก็ทำรองเท้าที่มีคุณภาพได้เราทำจำนวนเยอะได้เราทำให้ราคาไม่แพงได้
ค่ะ
นะครับแต่แฟชั่นเองเนี่ยมันอาจจะต้องเปลี่ยนเร็ว3 เดือนเปลี่ยน season ใหม่และ
อื ม
ขายราคาสูงๆพอหมดปุ๊บก็ขายราคาถูกหน่อย
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้ข้อจำกัดของเราเราบอกว่าเราอาจจะยัง ปรับเร็วอย่างเงี้ยไม่ทัน
ไม่ทัน
แล้วมีคนทำเยอะ
ค่ะ
ก็ให้คนเก่งเขาทำไปเถอะเราทำในสิ่งที่เราถนัดเนี่ยให้เก่งแล้วก็ ดูตลาดตรงนี้ให้สามารถประคองไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยการขยายหรือการอะไรก็ค่อยๆดูเป็นทีละ
ค่ะ
step step ไป
ค่ะเพราะฉะนั้น
ดูช่องทางไปเรื่อยๆว่ามีอะไรจะเพิ่มเติมได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากมาย
แต่ position เรายังชัดเจน
เราค่อนข้างชัดเจน
สุดท้ายอยากให้พี่จักฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่ที่กำลังเริ่มทำธุรกิจหรือว่าสานต่อธุรกิจจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ
ธุรกิจใหม่ๆช่วงนี้นะครับจำนวนเยอะมากเลยเนอะ
ค่ะ
คิดว่าไม่ว่าจะการออกแบรนด์ใหม่หรือการออกสินค้าใหม่การทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยคงต้องใช้ความพยายามค่อนข้างสูงนะครับ100กิจการอาจจะสำเร็จสักหนึ่งกิจการเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีความพยายามอย่างมากอย่าเสียกำลังใจ นะครับอีกอันนึงที่สำคัญคือคุณภาพของสินค้าหรือบริการเนี่ยต้องอย่าลดนะครับอันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมว่า
ค่ะ
คุณภาพเป็นยังไงในตอนแรกขอให้เป็นแบบนั้นจะสูงจะกลางจะต่ำ
เอาแบบนั้น
ก็แบบนั้นต่ำคุณภาพสินค้าต่ำไม่เป็นไรนะครับมันเหมือนเป็นแบบสินค้า
ทำไมถึงไม่เป็นไร
low cost อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อโอเค
นะครับ
เราก็ขายราคาต่ำ
ก็ขายราคาต่ำก็ไม่ต้องดีพอดีไปแล้วเนี่ยวันหนึ่งคุณทำดีตอนนั้นไม่ได้คุณต้องลดอีก
ค่ะ
once เมื่อคุณลดคุณภาพสินค้าเนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเลิกกับคุณเลย
อืม
นะครับเอาง่ายๆกินก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
มีลูกชิ้น5ลูกนะครับวันรุ่งขึ้นมีลูกชิ้น4ลูกเนี่ยรู้สึกไม่ชอบละไม่กินละ
แปะมั่ว เออ
นะครับเอาเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาเปรียบผู้บริโภคการลดคุณภาพสินค้าเป็นเหมือนการ
ค่ะ
เอาเปรียบผู้บริโภคในความรู้สึกของเขานะครับถึงแม้ว่าต้นทุนจะสูงขึ้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องรักษาคุณภาพไว้อันนี้ก็คงเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นปรัชญาของทางนันยางด้วยที่เราไม่ยอมลดคุณภาพสินค้านะครับเมื่อก่อนนันยาง60
ค่ะ
ปีที่แล้วคู่ละ12 บาท
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็300 บาทมันก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็เป็นตามกลไกการตลาดไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่คนยังจำได้ก็คือคุณภาพ
ค่ะ นะคะนี่คือคำแนะนำจากพี่จักรนันยางทายาทรุ่นที่
3
3แล้ววันนี้ขอบคุณพี่จักรนะคะ
ขอบคุณครับ